สวัสดีครับพี่น้องครับ ครับมื้อนี้ครับบ่าวโชคมาเนี่ยครับ ครับ จะมาเก็บเกี่ยวฟักทองครับหรือว่าบักอือ ครับช่วงนี้กับฝนตกนะครับฝนตกประจำทุกมื้อครับกะ ย่าน บักอือจะเสียหายนะครับพี่น้อง นี่ครับด้วยแล้ว อึ๊บ ด้วยนี่ อันนี้ครับสำนีกับพ่อเก็บแล้วครับ กะเหลืองแล้ว อันนี้ครับพี่น้องเบิ่งไกลๆ ครับ ตัวนี้กับประมาณบ่าวโชคว่า6โลครับประมาณ6โลเนาะ ครับเดี๋ยวว่างไว้ก่อนครับ ทยอยเก็บให้เบิดครับ นี่ครับหน่วยหนึ่งครับ นี่ครับ เครือกระตายเบิดแล้ว นี่ครับ หน่วยนี้ก็ประมาณสัก บ่าวโชคว่าประมาณ2โลครึ่ง ครับ สำนี้กับพ่อเก็บแล้วครับ2หน่วยแล้ว นะครับทั้งนี้หน่วยหนึ่งครับ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับหน่วยที่3ครับ ครับหน่วยนี้ประมาณ3โล ประมาณ3โลครึ่งครับหน่วยนี้ ครับหน่วยที่3ถือว่าโอเคครับ หน่วยงามดีครับ ครับได้3หน่วยแล้วครับพี่น้อง ครับกับบรรยากาศยามเช้าครับ บรรยากาศยามเช้าที่สวนบ่าวโชคครับ ครับลุงกับป้าเพิ่นก็เฮ็ดห้องน้ำอยู่ครับมื้อนี้ ครับมื้อนี้ก็น่าจะก่อได้หลายเติบครับอาจจะก่อแล้วล่ะครับพี่น้องเมื่อวานนี้เทปูนไว้ก็ฝนตกครับช่วงนี้ฝนตกต่อเนื่อง ครับก็จะอยู่น้ำปลานี่แหละครับพี่น้องเลย หน่วยนี้ก็ อันนี้ครับ หน่วยนี้ก็โอ้ใส่ได้พี่น้อง บ่เน่าครับ ครับหน่วยนี้ก็ประมาณ3โล4โลเกือบ4โลครับหน่วยนี้ ครับปลูกไว้หน่อยก็ได้กินครับ ปลูกไว้นิดเดียวก็ได้อยู่ ครับ4หน่วยแล้วครับอันนี้ครับเป็นหนูครับผมหนูหลายครับ ครับเป็น นี่ครับหนูอยู่ครับเนี่ย เป็นหูหนูครับกะมากินฟักทอง มากัดกินบักอื้อบ่าวโชคนะครับ เดี๋ยวไปเบิ้งครับ ครับบักอื้อนะครับถ้าจะให้ ติดนะครับมีลูกนะครับต้องผสมเกสรพี่น้อง ถ้าบ่ผสมเกสรนี่คือเพิ่นจะรุดนะครับร่วง ก็จะรุดร่วงได้นะครับ นี่ครับหน่วยหนึ่งโอ้หน่วยบักใหญ่พี่น้องเลยนี่ครับ หน่วยบักใหญ่เลยครับ กรรไกรถือน้ำครับ ครับหน่วยนี้ก็ใหญ่ครับบ่ต่ำกว่า5 โลครับหน่วยนี้ นะครับ5-6 โล อันนี้ครับพี่น้องงามๆ เนื้อฟักทองตัวนี้ก็จะเป็นเนื้อที่หนาครับผม เนื้อหนาเหนียวแล้วก็ มันครับ ถือว่าแซ่บนะครับตัวนี้จะเป็นพันธุ์ประกายทองนะครับ บ่าวโชว่า ดีครับผมเอาไปเฮ็ดอาหาร เฮ็ดของหวานเฮ็ดกับข้าวก็ รสชาติดีครับ เหนียวมัน เนื้อกันหนาครับ อันนี้ครับ งานเขาแล้วครับพี่น้องนี่ครับ อู้นี่ครับผมขวบไว้แบบนี้ครับพี่น้อง จะหนูมาเฮ็ดแบบหงายเลยนะครับ นี่ครับทางมากครับผมนี่ ครับเป็นทางหนู โอ้หนูหลายตัวนี่ จะมาจังสี่ หนูก็จะมาตามนี่ครับถ้าเป็นหญ้าแบบนี้ครับ เป็นหญ้าพวกนี้หรือว่าเป็นตะไคร้เป็น หญ้าค่านะครับหนูก็จะอยู่ครับ เมื่อกี้ก็เห็นแล้วนะครับหูก็อยู่ขอบสาครับ อันนี้พี่น้องโอ้โห เดี๋ยวว่าโชคเบิ้ง เดี๋ยวตัดก่อน ครับ ก็น่าจะใช้ได้ครับเอาไปเฮ็ดกินพี่น้อง นะครับ ก็บ่มีปัญหาหยังครับหนูแท้ ก็ใช้ได้คือเก่า ตัวนี้ก็6 โลครับประมาณ6 โล4แล้วก็5 6 6หน่วยแล้วครับ นี่ครับพี่น้องอีก2หน่วย6แล้วก็7 7แล้วก็8อันนี้ครับหน่วยที่8นะครับพี่น้อง ตัวนี้ประมาณ4 โลครับ อันนี้ครับประมาณ4 โล ครับหน่วยนี้ครับประมาณ4 โล 4 โลครับ ป้าเอาบะอือเด้อ อ้าวนี่หน่วยหนึ่งนี่ โอ้ได้10 หน่วยอยู่ตัวเนี่ย ครับพี่น้อง หน่วยนี้ยังงามครับ หน่วยนี้ก็ประมาณ4 โลครับ ครับพี่น้อง หน่วยที่9ครับ นี่ครับพี่น้อง โอ้หน่วยนี้งามครับนี่สวยๆเลย ผมว่าน่าจะมั่นดีครับ ครับหน่วยที่9ครับ ลูกที่9 9ลูกแล้ว ตาด้วยนี่ครับ6 โลแล้วครับหน่วยนี้ไงเลย ครับยังมืออีกครับบัตรคามีอีก โอ้พี่ครับด้วยเลยครับ นะครับหน่วยสุดท้ายครับ ครับนี่ครับกะบ่าวโชคปลูกเป็นนี่ครับเป็น ฝรั่งครับฝรั่งกำลังจะเริ่มเติบโตครับ ปลูกฝรั่งแซม ช่วงที่รอฝรั่งใหญ่เขาก็ปลูกนะครับปลูกพืชระยะสั้นครับ ปลูกพืชระยะสั้นไว้กินไว้ขายนะครับ นะครับถือว่าได้ผลพี่น้องนะครับ ครับหน่วยประมาณ4โลครับตัวนี้นะครับ ครับได้10หน่วยครับทั้งเบิดครับ ตัวเลขสวย10ลูก ครับ ลูกง่ายๆครับ ครับผมคลิปนี้ครับพาพี่พาน้องนะครับมา เก็บบักอื้อครับผมการนี้ครับได้ทั้งหมด10หน่วยครับ10หน่วยแต่ละหน่วยก็ประมาณ4โลถึง3โลครับประมาณ3โลถึง6โลนะครับ อันนี้ครับแบบนี้ก็ประมาณ6โล เดี๋ยวบ่าวโชคไปเอาตัดสั่งมาสั่งดีกว่าครับ หน่วยนี้บ่าวโชคว่า ประมาณ บ่6กับ7โลครับ6โลครึ่ง โอ้6โลครับ6โลถ้วนเลย ครับ6โล หน่วยนี้ก็ประมาณ6โลแหละครับ5โลครึ่ง อันนี้คือน้อยสุดครับตัวนี้คือน้อยสุด น้อยสุด2โลครึ่ง ครับประมาณนั้นแหละครับ ตัวนี้ก็ประมาณ3โลครึ่งถึง4โล3โลครึ่ง ตัวนี้ก็คือกันครับ4โลตัวนี้ตั้งหนักอยู่ ครับเกือบ4ครับขาดหน่อยเดียว ครับแล้วก็จะมีหน่วยนี้5โล ขาดอีกนิดนึงครับ5โล ครับประมาณนี้ครับก็ถือว่า ดีใจครับที่ ปลูกแล้วก็ได้ผลผลิตเนาะครับเนาะ นี่ครับ นี่ครับ หน่วยใหญ่ๆครับบักอื้อบ่าวโชค ปลูกไว้พอได้กินครับพี่น้องครับได้กินได้ขายได้แบ่งปัน ครับครับผมขอบคุณครับขอบคุณสำหรับพี่น้องนะครับขอให้พี่ๆน้องๆอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงครับผมไปพ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ โอ้โห ไอ้บอกไงพี่น้อง อันนี้ครับหน่วยนี้ก็40 บาทครับพอดีคุณแม่เพิ่นซื้อครับผม ครับขอบคุณครับ <laughs> 40 บาทพี่น้องเอาเบิ้งรถเด้อ ครับขายถึกๆครับโลละ10 บาทครับ บักอือมัน ครับขอบคุณครับคุณแม่ บ้าเนื้อหนาแท้ ครับบ่าวโชคก็จะปาดเบิ้งซื่อๆแหละครับนี่ครับความหนา เนื้อยังหนาอยู่
แตกน้อยเดียว
ครับก็จะเอามองนี้ออกครับ
เออเป็นแต่แซ่บหนูเขาเลยอยากนั่งแต่
แม่นแบ่งปันครับแบ่งปันฮอดหนูครับแบ่งปันสัตว์โลก นี่ครับพี่น้องบุ้ยนี่ครับเนื้อยังหนาเลยครับเนี่ย ก็พาให้พี่น้องเบิ้งครับว่าเนื้อหนา ครับนี่ก็จะผ้าไว้แล้วก็ แช่ไว้ครับนี่ครับ แช่ตู้ไว้ แช่ไว้เฮ็ดกับข้าวครับเฮ็ดของหวานก็ได้ นี่ครับพี่น้อง ครับเนื้อหนาดีครับสำหรับพันธุ์นี้เนาะครับเนาะ